สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสขึ้นมาบนสวนผักของผมนะครับ ที่ได้ทำการปลูกไว้กับผู้ใหญ่ใจดีของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศ สวนผักไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราได้ทำการรื้อถอนอะไรไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมพร้อมกันนะครับ ดอกไม้สามสี่ต้นนี้ ดอกกำลังบานสวยงามเลยนะครับ ก็ในส่วนผักของเรานะครับ ก็จะอยู่บนสวนยอดบนภูเขานะครับ เพราะว่าต้องพูดว่าเป็นยอดบนภูเขา เพราะว่าทางก่อนหน้านี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าบริษัทเขานำรถแมคโครขึ้นมาขุดได้ยังไงนะครับ ข้างบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ของโรงงานส่วนของบริษัทของผมนะครับ ที่ทำงานอยู่ ส่วนตรงนี้จะเป็นตอข้าวโพดนะครับ ที่ได้ทำการรื้อออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการปรุงดินกันใหม่นะครับ ก็จะทำการปลูกอย่างเช่นพวกหัวไชเท้านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผักกาดกันต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบี้ยของหัวไชเท้านะครับ เดี๋ยวก็จะตรงนี้ก็จะปลูกไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะได้ทำการปรุงดินตรงนี้เสร็จก็จะนำเบี้ยตรงนี้ก็จะไปปลูกบริเวณที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเคลียร์พื้นที่ใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปชมแปลงผัก เดี๋ยววันนี้ผมจะมีข้อมูลเกี่ยวกับจุดรับสมัครของระบบแรงงาน อี พี เอส นะครับ มาฝากพี่น้องให้ทราบกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษกับพี่น้อง ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้พูด ให้ข้อมูลกับพี่น้องผิดไปนะครับ ในเรื่องของ เกี่ยวกับภูมิลำเนานะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าพี่น้องได้เข้าไปชมนะครับ เข้าไปฟังกันก็จะมีประโยคหนึ่งนะครับที่ผม ได้พูด ประโยคผิดไปนะครับ ประโยคตรงนั้นที่ผมพูดว่าภูมิลำเนาผมอยู่ภาคตะวันออกเฉียงใต้นะครับ มันเป็นคำพูดที่ผิดนะครับ วันนี้ผมขอแก้ไขใหม่นะครับ ภูมิลำเนาของผมอยู่ภาคตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ ก็จะอยู่ ตอนล่างหรือตอนใต้นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่ง ภาษาอีสานแถวบ้านเราก็จะเรียกว่าภาคตะวันออกเออภาคอีสานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูด ในส่วนของจุดรับสมัคร ของ ระบบแรงงาน อี พี เอส นะครับ จุดรับสมัคร ที่ทางกระทรวงแรงงาน ใช้ เป็นที่ประจำนะครับก็จะมีอยู่สี่แห่งด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังในประเด็นตรงนี้นะครับ ก็ฟังข้อมูลที่ผมพูดไปด้วย แล้วก็ชมแปลงผักไปด้วยนะครับ จุดรับสมัครนะครับผู้สมัครต้องยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะครับณศูนย์แรงงานที่ทำการเปิดรับสมัครนะครับซึ่งจะมีอยู่สี่แห่งด้วยกันนะครับ จุดที่หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์รับสมัครกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะอยู่ อาคารเดอะฮับนะครับ ศูนย์ บริเวณตรงศูนย์สินค้าเชียร์รังสิตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ตอนนี้ก็ ใครที่ใกล้บริเวณแถวปริมณฑลกรุงเทพก็ไปสมัครกันที่นั่นได้นะครับ ส่วนในจุดที่สองนะครับจุดรับสมัครที่สองก็จะอยู่ที่ ศูนย์รับสมัครลำปางนะครับหอประชุมลำปาง ศาลากลางจังหวัดนะครับ แต่ แต่ละศูนย์ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเปิดรับสมัครที่ไหนนะครับก็ เข้าไปตามกันได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ จุดที่สามก็จะเป็นจุดศูนย์รับสมัครจังหวัดอุดรธานีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็ไปสมัครกันได้ที่ ศูนย์รับสมัครจังหวัดอุดรธานีได้นะครับ ส่วน จุดที่สี่นะครับ ศูนย์รับสมัครจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่าที่โคราชนะครับก็ในส่วนของผมเองก็จะไปรับสมัครที่ศูนย์ โคราชนะครับ ก็วันที่ไปสมัครก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนค่าสมัครเองก็จะอยู่ที่ราวๆแปดร้อยห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับ ผม ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้ราคามันขึ้นหรือยังนะครับ แต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผมไปสมัครก็จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจในระบบแรงงาน อี พี เอส มาทำงานที่เกาหลีใต้ยังถูกกฎหมายนะครับ ก็ เข้าไปตามที่เว็บไซต์ อี พี เอส Thailand ได้นะครับ วันเวลา ก็จะทำการเปิดรับสมัคร ก็ให้พี่น้องเตรียมเอกสาร ให้เรียบร้อยนะครับ เผื่อไปไม่เสียเที่ยวนะครับ ไปแล้วถ้าไม่มีเอกสารเราจะเสียสิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่า เอกสารไม่ครบนี่จะทำให้เราเสียเวลานะครับ ก็ต้องรอ ในครั้งต่อไปนะครับ อาจจะข้ามปีหรือ ก็เป็นได้นะครับ ผักกาดเขียวกำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้ ก็มีหลายอย่างที่รื้อออกไปนะครับ ก็ มีหลายอย่างที่จะต้องปลูกทดแทนนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะกู้ออกไปเรื่อยๆนะครับ มันญี่ปุ่น เดี๋ยวก็จะทำการปลูกหัวไชเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับทำไมต้องปลูกพืชหมุนเวียนอย่างนี้ เพราะว่ามันจะไล่ตาม ลำดับ ความร้อนไปถึงความหนาวลงไปนะครับ ก่อนอื่นก็พี่น้องที่ได้ดูคลิปก็จะเห็นต้นข้าวโพดนะครับ ก็ได้เก็บกินผลผลิตไปหมดแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวโพด แล้วก็ต่อไปก็จะเก็บเกี่ยวมันญี่ปุ่นเสร็จ ก็จะทำการปลูก ผักกาด หัวไชเท้า ทำไมต้องเป็นผักกาดแล้วก็หัวไชเท้านะครับ เพราะว่า พืชพวกนี้จะอยู่ ในช่วงเวลาที่มีอุณหภูมิหนาวจัดได้นะครับ ต้นหัวไชเท้ากับผักกาดนะครับ จะอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวผมจะ พูดให้พี่น้องฟังนะครับ พวกผักกาดอย่างเช่นผักกาดเดี๋ยวจะมีผักกาดขาวนะครับ หลังจากที่ใกล้จะเข้าฤดูหนาว เขาก็จะทำการ มัดหัวข้างบนไว้นะครับ มันจะก็จะเก็บ ไม่ให้มันเหี่ยวได้นะครับ ไม่ให้มันเน่าข้างในได้นะครับ ก็จะได้เก็บกินได้นานนะครับ ก็ที่ปลูกไว้ก็หลากหลายนะครับ ตรงบริเวณมุมด้านข้างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกฟักทอง เผือกนะครับ เผือกก็มีนะครับ เผือกอยู่ตรงมุมนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นบนด้วยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวพาพี่น้องไปรับชมกันนะครับช่วงฤดูร้อนนะครับ ของประเทศเกาหลีนะ ต้นไม้จะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ดูจากป่าไม้นะครับ เขียวขจีไปหมด เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปอีกไม่กี่เดือนนะครับ พี่น้องก็จะได้ดูกันนะครับ ว่าสภาพของต้นไม้จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ตรงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นบนสุดนะครับ ของยอดเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวถ้าตรงนี้ถึงฤดูฤดูใบไม้ร่วงเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไป เดี๋ยวมองทะลุไปก็จะมีเห็นยอดเขาใหญ่ๆฝั่งนู้น เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเหนื่อยครับเดินขึ้นเขา สองแถวนี้ได้สามแถวนี้จะทำการรื้อออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการลงผักกาดแล้วก็หัวไชเท้าต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการปรุงดินกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูลูกฟักทองนะครับลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ลูกนี้แก่แล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวกันนะครับ ทำของหวานอร่อยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็อยากให้พี่น้อง ได้รับชมบรรยากาศ ที่สวนผัก ของเรานะครับ ได้ทำการปลูกไว้นะครับ ว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรไปบ้างแล้วยังไงนะครับ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับมารับชมคลิป จนจบนะครับ แล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจ กันด้วยดีเสมอมานะครับ ผมหวังว่าพี่น้องคงจะมีความสุขในการรับชมคลิปของผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ก็ขาดเหลือในประเด็นอะไรก็ พี่น้องก็เข้ามาคอมเมนต์ สอบถามกันได้นะครับ ก็เหลืออีก วันทำงานอีกสองวันก็จะเข้า ช่วงเทศกาลชูชกของประเทศเกาหลีแล้วนะครับ ก็คงจะ ได้มีเวลาเข้าไปหาไปเยี่ยมบ้านของพี่น้องได้เต็มที่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ